มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รักข้ามช่องอีก ชาวเน็ตจับตาคู่พระเอกช่อง3และนางเอกช่อง7ค่ะ เล่นเอาแฟนๆที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวออกอาการตื่นเต้นไปตามๆกันนะคะ หลังได้เห็นภาพพีพีพัชยา นางเอกสาวดาวรุ่งจากช่อง7สีลงภาพไปเที่ยว สนิทสนมกับหนุ่มออกัส วชิรวิทย์ พระเอกมาแรงจากช่อง3นะคะ เอ๊ะ หรือว่างานนี้จะเกิดตำนานรักข้ามช่องขึ้นมาอีกคู่ซะแล้ว แต่ว่าช้าก่อนค่ะ ล่าสุดมีข้อสรุปมาแล้วจ้า ว่าคู่นี้เขาได้มีโอกาสมาร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องหนึ่งเท่านั้น ซึ่งภาพที่เห็นก็อาจจะเป็นการถ่ายทำหนังเรื่องดังกล่าวก็เป็นได้นะคะ ส่วนต่อไปจะมีลุ้นหรือเปล่า แฟนๆ คงต้องไปตามเชียร์กันเองนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teeney.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ